บทที่ 36 แข่งขันกันงั้นเหรอ ร้านอาหารที่เปิดใหม่ของหวังเต้าคุนอยู่ในเขตพัฒนาเมืองจิ้นหลิง เขตพัฒนาอยู่ห่างไกลจากเขตเมืองและมีประชากรบางเบา เย่เฉินสงสัยเล็กน้อยว่าทำไมหวังเต้าคุนเลือกที่จะเปิดร้านอาหารที่นี่ แต่ได้ยินเซี่ยวซู่หลันบอกว่าช่วงนี้ผู้ประกอบการขนาดใหญ่หลายแห่งมาจัดตั้งฐานการผลิตในเขตพัฒนา รวมถึงบริษัทใหญ่อย่างเช่น ฟ็อกคอนก็ล้วนเข้ามาร่วมด้วย ในไม่ช้าก็จะมีชีวิตชีวาขึ้น ดังนั้นตอนนี้หวังเต้าคุนจึงมาเปิดร้านอาหารที่นี่ จริงๆแล้วก็ฉลาดอยู่มากเหมือนกัน ร้านอาหารของหวังเต้าคุนตั้งอยู่บนถนนสายใหม่ที่กว้างขวาง ดูเหมือนว่ามันจะไม่เล็ก มีสองชั้น ชั้นบนและชั้นล่าง ร้านอาหารที่มีชื่อว่า เอี้ยไหลเรสตอรอง ดูเหมือนจะมีแนวคิดทางศิลปะอยู่หลายส่วน เมื่อเย่เฉินขับรถไปหน้าประตูร้านอาหาร ตรงประตูมีรถจอดอยู่แล้ว มีสองสามคนกำลังสูบบุหรี่ยืนคุยกันหน้ารถ BMW สีทอง คนเหล่านี้เย่เฉินรู้จักทุกคนเป็นอดีตเพื่อนร่วมคลาสในมหาวิทยาลัย แต่คนเหล่านี้ไม่ได้มีมิตรภาพอะไรกับตน คนที่เป็นผู้นำนั้นเย่เฉินจำได้ ชื่อหวังเถิงเฟย ตอนนี้เป็นคนรวยรุ่นสองในคลาสที่มีชื่อเสียง คิดอยากจะแอ้มเซี่ยวซู่หลันตลอดมา เพียงแต่เซี่ยวซู่หลันก็ไม่ได้สนใจเขาเลย ขณะนี้หวังเถิงเฟยกำลังยืนพิงรถ BMW สีทอง รับคำเยินยอจากเพื่อนร่วมคลาส เพื่อนร่วมคลาสชายหลายคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถ BMW คันใหม่ของเขา โห่ร้องชื่นชมว่า พี่เฟยคุณนี่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆ เพิ่งเรียนจบมาไม่เท่าไหร่ก็ได้ขับรถ BMW แล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นรถ BMW 540 ใช่ไหม เป็นตัวท็อปของซีรีส์ 5 ใช่หรือเปล่า หวังเถิงเฟยหัวเราะ ฮ่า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 และพูดว่า พระเจ้า 540 มันแค่ไม่เกิน 7-8 แสนไม่สำคัญหรอก เฮ้ย 540 เหรอ นี่รถนำเข้าที่แพงที่สุดในซีรีส์ 5 เลยนะ นี่ ฉันอยากจะซื้อ BMW ซีรีส์ 1 คันละ 200,000 ยังมีเงินไม่พอเลย เทียบกับพี่เฟยแล้วมันห่างชั้นกันจริงๆ พี่เฟยรถคันนี้กำลังต้องแรงมากเลยใช่ไหม หวังเถิงเฟยยิ้มกริ่ม ก็ดี ก็ดี กำลังแรงขับเคลื่อนค่อนข้างแข็งแกร่ง โดยทั่วไปบนถนนก็ไม่พบว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ได้นะ มันเยี่ยมกว่าใครจริงๆนั่นแหละ ฉันหวังว่าจะมีรถ BM สักคันก็พอแล้ว วันๆแฟนของฉันเอาแต่บ่นฉันไม่มีปัญญาซื้อรถ เบื่อจะตายไม่รู้จะเบื่อยังไงแล้ว ณตอนนี้มีคนตาแหลมเห็น BMW อีกคันมา จึงพูดด้วยความประหลาดใจ พระเจ้า BMW คันนี้เป็นเพื่อนร่วมคลาสของเราเหรอ เฮ้ย นั่นไอ้ยาจอกเย่เฉินไม่ใช่เหรอ คนที่นั่งข้างคนขับรถเหมือนจะเป็นเซี่ยวสู้หลันนะ แม่งผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินก็ขับ BMW ด้วยไม่น่าเชื่อเลย ต้องสัมผัสแสงแรกของเซี่ยวสู้หลันให้ได้แล้วนะ <laughs> หวังเถิงเฟยก็เห็นเย่เฉินอยู่ในรถก็พูดด้วยสีหน้าค่อนข้างไม่พอใจว่า ที่แท้ก็ไอ้ขยะนั่นเอง แม่งเขาช่างโชคดีจังนะ วันนี้มีคนถามว่า นี่เขาขับรถ BMW ซีรีส์อะไรนะ พอดีกับที่ตอนเย่เฉินขับรถเข้ามาใกล้ จากนั้นก็เข้าไปจอดในช่องจอดรถ หวังเถิงเฟยเหลือบมอง 520 ที่ปลายท้ายแล้วก็หัวเราะอย่างดูถูกทันที <laughs> 520 เหรอ เป็นซีรีส์ 5 รุ่นขอทานที่ต่ำที่สุด มีแค่ไอ้ยาจอกที่ทำตัวหน้าใหญ่เท่านั้นแหละ ถึงจะขับรุ่นนี้ คนข้างๆพยักหน้าทันทีและพูดว่า พี่เฟย นายเป็นซีรีส์ 5 ตัวท็อป เขาเป็นซีรีส์ 5 ตัวต่ำสุด แย่กว่านายตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ หวังเถิงเฟยเค้นเสียงเยาะเย้ยขึ้นจมูก ฉันสามารถซื้อได้2คันแน่ แหมแหมแหมยังเป็นพี่เฟยเจ๋งสุดสินะตอนนี้ ตอนนี้เย่เฉินจอดรถสนิทแล้ว เซี่ยวสู้หลันกับตงหลังหลินลงไปก่อน สายตาหลายคนมองตรงไปทันที และพากันกูไปทักทาย พระเจ้า สองดอกไม้ทองของเรามาด้วยกัน เซี่ยวสู้หลันกับตงหลังหลินทักทายทุกคนอย่างสุภาพ หวังเถิงเฟยมองเซี่ยวสู้หลันที่ตอนนี้ยิ่งสวยขึ้นกว่าเดิม จิตใจก็สั่นคลอนไม่มั่นคง แม่งเพราะอะไรวะ ตอนเรียนมหาวิทยาลัย ตนไล่จีบเซี่ยวสู้หลันอย่างหนัก แต่เธอไม่สนใจตนเลย ตอนนี้เธอแต่งกับเขยเข้าบ้าน เป็นขยะที่เกาะผู้หญิงกิน สวรรค์ช่างตาบอดจริงๆ คิดถึงตรงนี้เขาก็หัวเราะเยาะแล้วพูดว่า โอ้เย่เฉิน นายแต่งเข้าบ้านสู้หลัน ดูท่าทางจะโอเคดีนะ ได้ขับ BMW ด้วย ทางบ้านสู้หลันซื้อให้เหรอ นายเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเพื่อนรุ่นเราในการใช้ทางลัดนะ เซี่ยวสู้หลันได้ยินคำพูดนี้ก็แสดงสีหน้าไม่ค่อยพอใจ ตรงหลังหลินที่อยู่ข้างๆพูดขึ้นทันที เถิงเฟย นายเข้าใจผิดแล้ว รถคันนี้ทางบ้านสู้หลันไม่ได้ซื้อให้ เย่เฉินเขาซื้อเอง โห หวังเถิงเฟยแบะปาก ร้ายกาจเริ่มขับด้วย BM Series 5 ด้วยนะ หลังพูดจบ เขาก็จงใจยั่วเย่เฉินว่า ฉันว่านะเย่เฉิน ในเขตพัฒนานี่ไม่มีรถเลย ถนนก็กว้างขวางและตรงด้วย หรือว่าเราทั้งคู่มาแข่งรถกันไหม เป็นไงล่ะ เย่เฉินขมวดคิ้ว มองหวังเถิงเฟยด้วยใจที่ค่อนข้างหงุดหงิด ทำไมต้องมาหาเรื่องฉัน ฉันกับนายก็ไม่มีปัญหาอะไรต่อกันนะ อีกอย่างรถของฉันก็เร็วกว่าใครอยู่แล้วไหม ของฉันเป็น BMW 760 นะ รถของ BMW ที่แพงที่สุดและเร็วที่สุด นายแข่งกับฉัน มันก็เหมือนว่าฉันรังแกเด็กสินะ หวังเถิงเฟยคิดว่าเขากลัว จึงเยาะเย้ยทันที พระเจ้า ฉันว่านะเย่เฉิน ทำไมนายยังเหมือนตอนที่อยู่มหาวิทยาลัย แข่งกันกลัวอะไรกัน นายจะสละน้ำมันสักหน่อยไม่ได้เหรอ ฉันเติมน้ำมันให้นายสักถังก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ตงหลังหลินคัดค้านอย่างค่อนข้างไม่พอใจ นี่ หวังเถิงเฟย นายหมายความว่ายังไง รถของนายคือ BMW 540 เย่เฉินเขาเป็น 520 แรงขับเคลื่อนต่างกันหลายระดับ วิ่งเร็วกว่าใคร นายคิดว่ามันยุติธรรมเหรอ หวังเถิงเฟยยักไหล่และพูดว่า รถยนต์ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเป็นหลัก รถดีไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็ว ขึ้นอยู่กับทักษะและความกล้า ไม่รู้ว่าเย่เฉินมีความกล้าพอจะแข่งกับฉันหรือเปล่า ถ้าท้าแล้วกลัวก็ช่างเถอะ ยังไงตลอดมาเย่เฉินก็ไม่ใช่คนกล้าสู้หน้าใครอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ หลายคนที่อยู่ข้างๆก็คล้อยตามทันที จริงจริงจริงกลัวก็บอกตรงๆไม่ต้องอายหรอกนะ เย่เฉินโมโห โกรธแต่ยิ้มแทนและบอกว่า หวังเถิงเฟยจะแข่งก็แข่งได้ แต่เราไม่สามารถแข่งกันปากเปล่าได้ใช่ไหม มีเดิมพันสักหน่อยดีกว่า ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อมากกว่าไหม เอาสิ หวังเถิงเฟยกำลังกังวลว่าเย่เฉินจะไม่ลงกล ทันใดนั้นได้ยินเขาพูดเรื่องการเดิมพันขึ้นมาเอง ตัดสินใจทันทีว่าเขากำลังจะตาย จึงอ้าปากพูดว่า เอาแบบนี้สิ ถ้าใครแพ้ต้องคุกเข่ายอมรับความพ่ายแพ้ นายคิดว่าไง เย่เฉินส่ายหน้า ทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่าเล่นเป็นเด็กเลย ขณะนี้หวังเต้าคุนในชุดสูทออกมาพร้อมกับชุดประทัดแผ่นใหญ่ เห็นเย่เฉินมาแล้วก็ก้าวมาพูดคุยอย่างตื่นเต้นทันที พระเจ้า เย่เฉิน นายมาแล้ว เย่เฉินพยักหน้ายิ้มให้เขาและพูดว่า ขอแสดงความยินดีที่นายเปิดร้านใหม่นะเต้าคุณ เต้าคุณพูดด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณเพื่อน เวลานี้หวังเถิงเฟยน้ำเสียงเย็นชา เย่เฉิน นายไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง พูดมา นายจะคิดเดิมพันอะไรกันแน่ หวังเถิงเฟยถามอย่างแปลกใจ มันยังไงกัน พวกนายทำอะไร เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย มองประทัดในอ้อมแขนของเขาและถามว่า เต้าคุณมีประทัดกี่นัดเหรอ 30,000 นัด หวังเต้าคุณยิ้มและพูดว่า ประทัดนี้ไม่ถูก พื้นเป็นสีแดงมากกว่า600แผ่น เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับหวังเถิงเฟยว่า เอาแบบนี้ เราแข่งกัน ใครแพ้เอาประทัดชุดนี้ใส่ในรถตนเองแล้วจุดระเบิดมัน นายคิดว่าไง
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ